ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะดิฉันมายังรายงานสดที่สะพานแก้วหน้าห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์รังสิตค่ะซึ่งบรรยากาศในช่วงนี้ตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นมานะคะกลุ่มชาวบ้านรังสิตกว่า 30 คนได้รวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องยื่นข้อเสนอให้กับทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะจากการสำรวจแนวคันบิ๊กแบ็กนะคะตั้งแต่ที่ทางสปภ.ได้แจ้งว่ามีการสร้างแนวเสร็จแล้ว60% ถึง 70% ค่ะซึ่งตามระยะทางจากทีมข่าวที่สำรวจนะคะตั้งแต่ใต้สะพานกลับรถที่สะพานแก้วลากยาวนะคะผ่านทางหน้าโรงพยาบาลธัญบุรีไปถึงสเต็กเฮาส์นั่นเองค่ะซึ่งระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรกว่าๆนะคะในวันนี้ยังไม่พบความคืบหน้าในการสร้างคันแนวบิ๊กแบ็กแต่อย่างใดค่ะมีเพียงแค่แนวบิ๊กแบ็กนะคะที่เดิมทำไว้อยู่แล้วซึ่งเป็นทางเดินเชื่อมทาง ระหว่างแนวคันกระสอบทรายทั่วไปใต้สะพานแก้วเท่านั้นค่ะซึ่งจากการสำรวจถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะตั้งแต่บริเวณใต้สะพานแก้วถึงจนกลับรถถึงโชคชัยสเต็กเฮาส์นั้นระยะทางก็รวมกว่ากิโลเมตรกว่าๆมีระดับน้ำท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 1 เมตรนะคะซึ่งเป็นบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณใต้สะพานแก้วมีปริมาณน้ำท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ1 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะขณะเดียวกันในวันนี้นะคะชาวรังสิตจากตลาดสุชาติตลาดพรพัฒน์และตลาดหวังหลีแล้วก็ในซอยสุขเกษมค่ะประมาณ 30 คนได้มารวมตัวกันที่สะพานแก้วนะคะเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้ทางหน่วยงานหรือสปภ.ค่ะหรือหน่วยงานเทศบาลเข้ามาดูแลในปัญหาของน้ำท่วมที่ท่วมขังมาตลอดเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะโดยยื่นข้อเสนอทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันค่ะคือ 1 ถ้าหากทางสปภ.มีการทำแนวบิ๊กแบ็กจริงนะคะทางชาวบ้านจะรวมตัวเพื่อที่จะรื้อแนวบิ๊กแบ็กเพราะว่าการทำแนวบิ๊กแบ็กนั้นจะทำให้ชาวบ้านในบริเวณที่อยู่ด้านหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี้มีปริมาณน้ำที่ท่วมสูงขึ้นค่ะซึ่งจากเมื่อเช้านี้ปริมาณน้ำก็สูงขึ้นมาอีกประมาณ 2-3 เซนนะคะ 2 คือการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในบริเวณตลาดนอกตลาดกลางและตลาดสุชาติค่ะเพื่อที่จะเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ให้ลงคลองเปรมประชากรนะคะ 3 คือการเก็บขยะตามหมู่บ้านแล้วก็ในชุมชนต่างๆซึ่งตอนนี้ขยะมีจำนวนมากค่ะ 4 ก็คือการปริมาณน้ำมันนะคะอยากให้ทางเทศบาลเมืองนครรังสิตหรือทางหน่วยงานสปภ.ที่เกี่ยวข้องได้นำน้ำมันมาเติมให้เครื่องสูบที่อยู่ด้าน ศาลไต้หงกงค่ะซึ่งมีทั้งหมด4ตัวแต่ว่าไม่มีน้ำมันในการเปิดเครื่องนะคะ 5 ก็คือการกั้นตะแกรงบริเวณริมคลองเพื่อไม่ให้ขยะเข้าไปในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนค่ะ 6 คืออุดรอยรั่วตามแนวบล็อกที่ทางสปภ.ได้อั้นไว้นะคะที่บริเวณทางรถไฟที่ตะวันตกฝั่งอำเภอเมืองนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยมีจุดรอยรั่วน้ำเข้ามาประมาณ 3-4 เมตรด้วยกันค่ะ
พวกเราชาวรังสิตไม่เห็นด้วย แล้วก็เราเช็คกับทางเครือข่ายแล้ว ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าร่นกระสอบทรายมาบิ๊กแบ็กเพื่อที่จะมากั้น น้ำ พวกเราทั้งหมดจะรวมกันไปรื้อแนวบิ๊กแบ็ก เพราะว่าของเราน้ำท่วมมาเดือนกว่า หน่วยงานราชการไม่ได้มาดูเรา แล้วก็ข้อสองที่เราจะขอคือเรื่อง <coughs> เพิ่มเครื่องสูบน้ำ เพื่อจะระบายน้ำที่มันเน่าเสียออกจาก ชุมชนของเราเป็นตลาดทั้ง3ตลาดตลาดนอกตลาดกลางแล้วก็ตลาดสุชาติ เพราะตอนนี้ปัญหาคือว่าขยะเข้าไปตันเครื่องกรมชลส่งเครื่องมาเพิ่มเติมก็จริง <coughs> รวมทั้งเครื่องของเทศบาลด้วย ขยะเข้าไปติดเครื่องเครื่องเดินไม่กี่เครื่องเดิน 2-3 ชั่วโมงก็ต้องถอดเครื่องออกมาเอาขยะออกต้องมารื้อใหม่
เครือข่ายของเราเนี่ย เรียกร้องตั้งแต่วันที่ 16 นะครับยื่นข้อเรียกร้องให้ที่สพม.นะครับเพื่อทำยังไงภาคประชาชนร่วมกับทางการว่าเราจะได้รื้อ ทำให้น้ำในชุมชนรังสิตและจังหวัดปทุมธานีไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่เร็วที่สุดเราเรียกร้องไปก็คือข้อที่1ตามที่ สมาชิกเครือข่ายก็พูดถึงแล้วแต่หลังจากนั้นมาแล้วไอ้ข้อเรียกร้องต่างๆก็ถูกปล่อยปละละเลยไปนะฮะแต่โชคดียังได้รับความร่วมมือจากกรมชลประทานที่ นำเครื่องสูบน้ำมาให้กับทางเครือข่ายเพื่อสูบน้ำเข้าไปในประตูออกนอกประตูน้ำจุฬาเขาไม่ระบายออกไปไม่ว่าก็ยังจะมา ทำคันกั้นน้ำที่ถนนพหลโยธินเพื่อจะไม่ให้น้ำไหลไปสู่ บางซื่อและ คลองเปรมประชากร มันเป็นการทวน ความคิดเห็นของขัดแย้งกับความคิดเห็นของชุมชนไม่ว่าเป็นชุมชนตลาดรังสิตก็ดีชุมชนของหนึ่งก็ดีชุมชนของหลวงก็ดีทั้งชุมชนไม่เห็นด้วยกับมาตรการตรงนี้ของสปป.
ขณะเดียวกันในวันนี้นะคะทางกรมราชทัณฑ์นะคะก็ได้นำนักโทษนะคะชั้นดีทั้งหมด 160 คนค่ะมาร่วมแพ็คกระสอบทรายซึ่งเป็นตามข้อร้องขอจากนายกเทศบาลนครรังสิตนะคะให้มาช่วยแพ็คกระสอบทรายส่วนกระสอบทรายนั้นทางกลุ่มผู้ที่มาชุมนุมในวันนี้นะคะก็ยังสงสัยอยู่ว่าทางเทศบาลนครรังสิตจะเอากระสอบทรายไปทำอย่างไรซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบค่ะต้องรอในช่วงบ่ายนะคะนอกจากนี้ในส่วนของบรรยากาศทั่วไปแล้วนะคะจากทีมข่าวที่สำรวจตั้งแต่ในช่วงเช้าเป็นต้นมา ยังไม่มีความคืบหน้าในส่วนของความรุนแรงหรือว่าในการทำแนวกระสอบทรายบิ๊กแบ็กแต่อย่างใดค่ะส่วนปริมาณน้ำขณะนี้เท่าที่สังเกตดูระดับน้ำรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นตามที่ชาวบ้านได้เรียกร้องมาด้วยนะคะรวมทั้งขยะก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยจึงอยากให้ทางเทศบาลเข้ามาดูแลในส่วนของขยะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพรทิพย์ค่ะ